ทุกคน สบายดีตอนสายเติบพี่น้อง ประมาณ 6 โมงปลายๆ นะพี่น้อง กำลังเข้าป่าพี่น้อง เห็นเห็ดตาบดอกหนึ่ง เห็ดตาบ หมาน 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 อ่ะ ดอกแรกแหกหมาน ได้เห็ดตาบดอกหนึ่ง เข้ามาเลาะเบิ่งป่าหางนาอันเอื้อยนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ไปกว้างไปไกลดอกพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่ง หาว่ามันออกเนาะ คันสิไปบ้านละตุ้ยกะ ย่านมันบ่ทันออกพี่น้องทางน่ะ ก็เลยว่าลงมาหาส่องเบิ่งแถวใกล้ๆ นี่แหละพี่น้อง มาสองเฒ่าคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย สมาแปนแท้นี่นะ หึ สมาแปนว่าแม่นอีหยังเฮ้ย นี่นี่ดิ ดอกเดียว เห็ดตาบ ไป เลาะเบิ่งกันพี่น้อง จักสิได้อิหยังมื้อนี้ เลาะหาเบิ่ง บ่ได้อิหยังก็เอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย บ่าวน้ำเพิ่นพ้อเห็ดพี่น้อง ใส่เฮ้ย หางนาจีเนา ได้แล้ว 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 นี่ อุ้ย พี่น้อง เอาเฮ้ย
เจ้าได้บ่เจ้าไป
เขาก็ได้แต่หน่อไม้นั่นแหละ นี่ใส่ นี่ใส่ อุ้ย จะมาจุ่มใหญ่เลย บ่ ตาย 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 จุ่มบ่ อุ้ย นี่พี่น้อง เพิ่นพ้อแล้ว เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมาแล้ว นี่
โอ้ เห็ดไข่บ่
จัก ทำไมมันดอกเหลืองๆ เฮ้ย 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 ไหนสิ ขอรูปหน่อยดิ เธอ
มันสะท้อนแสง
มันเห็นอยู่ แป้นกับบ่มีไผลงมาดอก โอเค เก็บจ้ะ โอ้ย แล่นว่าซั่น คือว่าเสียม ผ้ามันอันน่ะ คอยงัด บ่ได้มีไผญาด
จะทีแต่มันน้อย โอ้ย หน่อไม้นี่มันก็ติ่งว่าเห็ด
สิได้ซะ เอาออกซะ ออกใส่อัน ใส่ถุงข้อยนี่ เสียงประกาศวากๆ แต่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง พ่อบ้านเพิ่นสิเฮ็ดทาง เพิ่นกำลังระดมอยู่ เปิดเพลงพร้อม เปิดโลด ทางนี้สิเก็บเห็ดเนาะทุกคน โอ้ย
โอ้ย เด็ก ที่จริงมันก็นั่นได้
มันบ่ได้เลิกปานนั้นนะเธอ โอ้ เห็ดออกห้วย เพิ่นจักพากันขึ้นโคก
เนาะ
เออ ตะกี้ว่า
เห็ดไข่ ข่อยว่าอันนั้น
ตะกี้ว่าสิพากันไปหาอยู่บ้านละตุ้ยพี่น้อง แต่ว่าเว้ากันว่าเห็ดออกห้วยเพิ่นสิขึ้นโคก ก็เลยว่ามาเลาะเบิ่งอยู่หางนาเจ๊นาว สวยแล้วล่ะพี่น้อง จน 6 โมงปลายละ เฮาจั่งได้มา หางนาเจ๊นาวนี่ออกตลอดเลยพี่น้อง แต่ว่ารอบก่อนนะเฮาบ่ได้เนาะ เฮาบ่ได้ลงมา เขาเจ้าเพิ่นว่ามาหาบเอาว่าซั่น มันแม่นเห็ดกินเด้อเฮ้ย
เออ นั่น
เห็ดหยังเบิ่ง
แม่นนั่นแหละ
เอ้า เห็ดไข่หยังคือสิมาเหลืองแท้ เอา งัดให้งัด <coughs> หมู่บ่ใหญ่พี่น้อง หมู่กำลังพอดี เอาเจาะ
โอ้ย มา
นั่นในเสียมเจ้าน่ะเห็นอยู่ เออ จูมตัวนั้นน่ะ เออ งัดนี่ นี่จูมนึงนี่
ทางพุ้นก็มี
ยังดอกใหญ่เนาะ
โอ้ เอาเห็ดห้วย
โอ้ย ให้เอาเสียมกะบ่ ยังเอาผ้าอยู่ เห็นอยู่นั่นแหละปลายเสียม
บ่เห็น นี่
นี่ ทางนี้ก็มี คือบ่จุขยาอยู่เนาะ
เหยียบใส่ด้วยในตีนนะ
เห็นอยู่ โอ้ บ่แม่นเขาจะปกไว้บ่เฮ้ย <laughs> บ่แม่นเขาจะปกไว้บ่เฮ้ย จักแล้วเฮ้ย โอ้ย คือบ่เลี้ยวไปแล้ว ขาวลอกล่อนอยู่ นั่นนะ น่ะ ดอกหนึ่งนะ น่ะ เออ น่ะ จุ่มบักโลงๆ เนาะ ชึบ เอาเก็บตัวนี้กัน แม่นเฉย มา เกือบไม่ค่อยเหยียบ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดห้วย อันนี้อยู่แจ่หัวอ้อยเลยอันนี้นะ
โอ้ย
โอ้ย เสียดาย ยังกะหาอึดอยู่
โอ้ย บ่แม่นนี่
ใช่ จุ่มบ่
จุ่มน้อย
ใช่ จุ่มน้อยส่ำใดเดี๋ยวนี้ มันใหญ่แล้วนะ นั่น
นี่ นี่
โอ้ มันบ่ใหญ่คือตัวนั้น นี่ตัวนี้ โอ้ นี่ มันออกบ่หลายเนาะ เบิดบ่ อึ๊บ
นี่จะว่าเห็ดน้อย ทางหน้าคำเกิ่งพุ้นเนาะ
เออ ก็จังเลาะไป เลาะห้วยตัวนี้ก่อน ตัวนี้ โอ้ ป๊าด ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง โฟกัสในกล้อง โอ้ เสียงเพลง ว่าสิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะ <laughs> เบิดบ่เฮ้ย เอาฮื้อ หมู่บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยบ่ตื่นเต้นปานใดเนาะ พุ้นแหละว่าบ่ตื่นเต้น โดนแล้วเด้อ เพิ่นบ่ได้เก็บเห็ดนี่เด้อ เพิ่นว่ายังเพิ่นบ่ตื่นเต้น พอได้เก็บอยู่พี่น้อง เห็ดก็ได้ ว่ามาสวยว่าเขาเจ้าเลาะเบิดแล้วว่า บัดนั้นเฮาก็ยังพอได้เก็บอยู่เนาะเฮ้ย เขาบ่เลาะนะ เขาบ่ฮู้ว่าเห็ดออก เฒ่าเขาบ่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์ บ่ทันพ้นก็มี เอ้า นี่ นี่ เบิดบ่ ลองหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันมีดอกบานดอกจูมเนาะ บ่หลายดอกพี่น้อง มันย่ำมันแยมอยู่ในนี้ เอาใส่หน่อไม้ก่อนนะ จังหาเลาะเบิ่งหมู่มันอีกพี่น้อง นี่ปีวังรอบก่อน โอ้ย พุ่นเฮ้ย จุ่มบักใหญ่หน่อยๆ เนาะ
เออ เอา
พุ่น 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 บ่แม่น บ่แม่น เอาก่อน เอาใส่ถุงก่อน ใส่ถุงก่อน ป๊าด พี่น้อง หมู่เดียวกัน หมู่เดียวกัน พุ่น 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 ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เอาถิ่มฮอดผ้าบาด เห็นอยู่ เฮามีได้นะเด้อ น้ำบ่ ไป เข้าทางลุ่ม เข้าทางลุ่ม พี่น้อง มันจะมาจุ่มใหญ่แท้ บ่ในนี่มันออกตลอดเลยเฮ้ย รอบก่อนนะมันก็ออกในนี่นั่น กำลังพากันหมุนพี่น้อง กำลังเว้าว่า ในนี่นั่น เห็ดมันออกตลอด เพราะว่ามันรอบใดรอบใดก็เขาเจ้าได้หั้นนะพี่น้อง รอบนี้เฮาได้จ้า นี่ใส่เฮ้ย เบิ่ง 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 สะเบิ่งแน่นี่ทางหลังนี่ บ่อนอายุอาญะนะ สะเบิ่ง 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 กำลังพ่นเฮ้ย ตาย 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 เบิ่ง ให้ข้อยถ่ายนี่ อุ้ย น้องงัดเฮ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง นี่กำลังพ่น โอ้ ป๊าด เบิ่งแน่ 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 อุ้ย พอดีแล้ว บ่าวเสือมาพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นลงมาช่วงเห็ดออก เพิ่นสิได้เก็บเห็ดอีกแล้วเหรอ อำลา มาเด้อ อำลา เอื้อยซี เก็บเห็ดเด้อ จะว่าเอื้อยซีก็ไปเก็บกับป้าบัวอยู่จ้ะ โอ้ย สะมึงดู หม่องอันนี้อุ้งนี่นะ เออ บ่มีบ่ นี่ข้างนี้ ข้างนี้ เอา คือสิออกสิน้อยแท้บ่
ก็มันยังออก มันหลึมออกบ่ได้ ว้า
ปู้ อยู่เทิงปู้ ปู้ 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 ดอกมันใหญ่หนึ่งนะเฮ้ย เฮ้ย เห็ดกำลังออกได้เฮ้ย เห็ดกำลังออกได้ เธออย่าปงติล่ะ นี่ นี่เธอ เธอ นี่ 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 พุ้น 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 จุ่มคักอีหลีนะ ป๊าด สะออนเด้พี่น้อง งัดเฮ้ย เออ ค่อยๆ มันสิแตก ยับไปอีก เออ เออ อย่าเอาเลิกปานนั้น มันสิฮอดมือพญานาค
ฮอดไป
เอาว่ะ สี่ดอกพอได้นะ หนึ่ง โอ้ย สะออนเด้พี่น้อง เห็ดห้วย เอา เอา นี่ โอ้ย อันนี้มันออกลำเก่าเด้อพี่น้อง
ออกลำเก่า
นี่ มันเหี่ย นี่ นี่ ชัว นี่เหี่ยดอกหนึ่ง
ก็เอาเลยไหม
เอาเลยเด้อ มันจะบ่ได้สัวคือ จังมาลามตื้ม มีไส มีอีกบ่ เปิดเพลงพัง
อุ้ย
อันทางนี้ก็เก็บเห็ดนะพี่น้อง ช่างมีความสุขเสียเหลือเกิน <laughs> โอ้ย เออ นั่นๆๆๆ ถืกแล้วนะ มันเป็นอันฮากไผ่ มันขึ้นยาก นี่ เก็บเจ้า เอา ขอเก็บบ่ เอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดเด้อ เห็ดปวกดอกโลงเด้อพี่น้องเนาะ ป๊าด ขา ขาแม่พี่น้อง ขา โอ้ มันคือออกอันนี้แท้ ออกบ่หลายแท้ มันเป็นเห็ดปวกอันนี้เนาะ มันล้ำกันอะนะพี่น้อง แบบ มันออกอีกรอบหนึ่งอะนะ ที่จริงนะเป็นบ่อนเก่าที่เขาเจ้าเก็บรอบก่อนนะ
บ่อนเขาไม่ใหญ่เก็บเลยนะ
เบิดแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งตื่มอีกอยู่ทุกคน ผลงาน นี่ พอแกงน้อย ไป เลาะตื่มพี่น้อง ถ้าว่ามาอีกเนาะ หน่อไม้ก็เอาพี่น้อง ที่อยู่แหนงอยู่เทิงพุ้น เออ หน่อไม้ก็เอา เห็ดก็เอาพี่น้อง เอาทุกอย่าง แต่ว่ากะต่านะถือมากะต่าเดียว สงสัยหาอันหน่อไม้เต็มถุงนี่คือสิเบรกเอาบ่ได้แล้วพี่น้อง บ่ได้ถือกะต่า เรื่องของเรื่อง โอ้ เพิ่นไปสับ อู้ หน่อใหญ่เลยนะ
สองหน่อ
สองหน่อเฮียงกันเลยเหรอ
นี่ อันนี้ก็สองหน่อ
ขุด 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 สับ จึบ โอ้ย มันแก่โพดเฮ้ย
คันบ่ใส่อีโมงนี่เสร็จ ยุงหลายกระดอปาน
เออ เออ หน่อไม้เพิ่นก็ได้ เออ เนาะ อยู่ในก็มีวะ
อุ้ย
สับ ได้บ่ ปุ๊ อยู่ทางในหม่องเปียกๆ นะ สวมมึงดูหา คกกับพี่น้อง นี่ เห็ดคกเห็ดสาก สองดอกนี่หวะ พี่น้อง พี่น้อง พ่อน้ำเพิ่นเอิ้นอีกแล้ว ไปก่อน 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 ใส่เท้าใส่ อุ้ย กอไผ่อีพ่อเฒ่า เดี๋ยว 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 กอไผ่อีพ่อเฒ่า กอไผ่อีพ่อเฒ่า เฮ้ย เอาเฮ้ย เอานี่ เอาเห็ดนี่ โอ้ ตาย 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 เอาเสียมนี่ พี่น้องนี่
เหยียบเลยตีนนะ
ใช่ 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 เอาเลย บ่เห็นเฮ้ย เอาจิ้มก่อน โอ้ย เมื่อยเด้
ดอกบาน
บานก็คันนี้มันได้นะนะ อิหยังกินบ่ได้เฮ้ย
ของไผจังไอ้ของอีพ่อเฒ่า
อีพ่อเฒ่ามาปลูกไว้ หักดินนะดินเขา สมัยก่อน ลาวมาหาปลูกไว้ พอได้ไม้ใช้หั้นเด้ แต่บัดนั้นกะจักแนวใดแล้วจั่งว่าตกเป็นดินเขา
โอ้ย
แท้ก็เป็นดินเฮา
มันออกได้หลายมื้อ
ออกแต่วานนี่ ข่อยยังบ่ได้เบิ่งเลยในกอไผ่ในหั่นน่
ะ เออ แล้วยังกลับเบิ่ง
โอ้ย ใส่พี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ นี่ตัวมันงามนี่ พี่น้อง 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 เก็บเฮ้ยเฒ่าพี่เฮ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้
หมานบ่ข่อย
เจ้า เจ้าหมาน เจ้าหมาน ข่อยเป็นตากล้อง ข่อยบ่ได้เก็บดอกพี่น้อง ออกในตาฝั่งห้วย คักอีหลี นี่ดอกจูมมัน อันนี้ต้นเฟิร์น
ดอกบานค่ำ
มันบ่ทันมีไผเลาะเด้อเฮ้ย
นั่นแหละ
เขาบ่ฮู้ว่าเห็ดออก พี่ ทางพี้พี่น้อง เห็ดนะ โอ้ โอ้ โอ้ย คือบ่ออกเต็มกอไผ่อีพ่อเฒ่านี่วะ
ทางนั้นมันบ่ออกบ่
เอาเก็บก่อน เก็บก่อน จักหน่อยยายน่ะมาเด้อน่ะ ยายผู้เห็นนี่แหละ เบิดบ่ นี่ นี่ โอ้ย ดอกน้อยแท้ๆ พี้เฮ้ย พี้ พี้ มีแต่หนามเพิ่นเนาะ ว่าจะคือก็ได้ เก็บเฒ่าเก็บ
มันคือบ่ล่างขึ้นฮอด
มาเอาพี้ จั่งไปเลาะอ้อมๆเบิ่งตัวนี้ นี่เห็ดนะพี่น้อง โอ้ ตาย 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 ตกตาฝั่งห้วยซะเนาะ เกิบก็บ่มีฮอย โฟกัสหน่อยนะกล้องนะ
กะต่า เบิ่งกะต่า
บ่อยากงามปานใดเนาะหมู่นี่ มันอยากเฒ่าเลย พื้นอยากครีมล่ะ แท้น่ะมื้อวานนี่ โอ้ย
วานก็จักเขาสิมาเลาะหรือบ่ ทางนี้นะ
เขาบ่ฮู้ซ้ำว่าเห็ดออก
ชวนกันแต่เช้า
พี้ พี้ พี้
อืดอยู่ได้ไม่เยอะมาก มันมากันได้จุดดี
ระวังไปตั้งอิหยังนั่นน่ะ เอามา เพิ่นแหละอืด จักสิไปบ่ไป นอนเฉย ข้อยนึ่งข้าวแล้ว แล้วเพิ่นว่า เกือเป็ดเกือไก่แล้ว เพิ่นว่าไป เดี๋ยวเลาะอ้อมเบิ่งแถวนี้ แม่นอยู่บ่เฮ้ย นี่ดอกบานคำ ทางในบ่มีบ่ทางในน่ะ ดอกนี้แม่นอยู่นี่ บ่แม่น เบิดบ่ เออ บ่แม่นติ เขาบ่กินติ เขาเตะถิ่มอันนี้นะ
เตะในใส่นั่น
หรอ แม่นติ เอาเก็บมาให้แม่ย่าเบิ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่
เห็ดกินจ้า บ่ได้แม่นเห็ดเบื่อเด้อ
นี่ อันนั้นก็ถิ่มไปได้สองดอก กินเหรอ
กินเด้อ จังว่าบ่แม่นเห็ดกิน
ฉันไม่รู้เนาะ ฉันไม่เคยกินเด้ เออ เอาซะซะ ไม่สะเหรอ ไหนดูสิ อันนี้บ่เห็ดหนังงัว
บ่แม่นเห็ดแคน บ่ได้เห็ดหนัง เห็ด แต่ว่ากินได้เห็ดนี่ แต่บ่ฮู้จักว่าชื่อมันนะ
เอาซะเฮ้ย เอา ปูเห็ดขี้กระเดือน
นี่นะเห็ดขี้กระเดือน
นี่ เบิดแล้วบ่ ว่าสิไปยามใดก็เห็นอยู่ซะ
ถ้าแม่นซากกะหมุนเด้
เธอ
เอา มันมีทางขึ้นอยู่นี่
พูดทางขึ้น
ฮะ
มี ไป โอ้ ข้อยคืออยากเบิ่งในกอไผ่ตัวนี้แท้วะ ไป ขอไปเบิ่งทางนี้ก่อน ออกมาทางนี้บ่ค่อยเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย เป็นเงียบๆ เห็ดอะไรก็ไม่เห็น เพราะว่าเขาเจ้าก็เลาะเลยนะพี่น้อง เมื่อกี้นี่พ้อเขาเจ้า เขาเจ้าก็ได้หน่อยหนึ่ง เห็ดปวกเห็ดก่อเนาะ แต่เฮาก็สิเลาะเบิ่งเลยพี่น้อง แม่นเขาเอาในนี่บ่เฮ้ย สหาเห็ดก่อ เห็ดก่อมันจะเป็นดอกครีมๆ แดงๆ นิดนึง อันนี้เห็ดอะไร เห็ดเบื่อ เบิดแล้วบ่ ประทานให้อีกดีกว่า
สักหมู่หนึ่งมันเต็มกะต่า ได้คืออยากโซ่
<laughs> มีสองหมู่เด้อพี่น้อง ได้เห็ดสองหมู่ มันจะได้ตื่มอีกหมู่หนึ่งงามๆ คือของเขาน่ะนะ เฮ้ย เฮ้ย เขาเอาในนี่ นี่ นี่เขาเอาในนี่ นี่ นี่หม่องเขาเอานะ เฮ้ย นั่นเห็นแต่ดอกมันนี่ นี่ สาเบิ่งดู เขาเอาแล้ว เอามาบ่ทัน
มันเป็นสี
สาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง สองเฒ่าก็สิได้อวยเมือแล้วล่ะ เบิดสู่ผู้สู่คน โอ้ย หาบเห็ดซาหน่อไม้ เพราะว่าเห็ดก็บ่เห็นแล้วพี่น้อง ป่าก็เริ่มเบิดแล้ว
เขาหาก่อนแล้วครับ
แม่น เขาเจ้าก็เลาะแน่แหละ เขาเจ้าไปลักเก็บในหั่นนั้น โอ้ย งามแท้ๆ กุบแก้วงามงามของเขาเจ้านะ เจ้าเก็บก่อนเฮาคันแม่น
โอ้ แต่เฮาก็ปลูกหลายๆ แม่นบ่
ใส่ อิหยังมาเบิ่งกันนะ ไป หลายว่าซั่นเพิ่นว่า ใส่ว่าคำว่าหลายแต่เฮ้ย พออยู่พอกินว่าสิ พอก็พอ ก็แบ่งให้เอื้อยนำ แล้วจะเน่าพี่น้อง เพราะว่าเอารถไปฝากไว้อยู่เฮือนเพิ่น เดี๋ยวเฮาก็สิได้อวยเมือแล้วล่ะ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเอื้อบ่าวน้ำเด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ นะ ที่เข้ามารับชมคลิปสองเฒ่าหาอยู่หากิน ตามท่งตามท่าตามห้วยตามฮ่อง
จั่งใดก็หมาน
หมานอยู่ พอได้กินได้หยำ นี่ใส่ละกกตัวนี้ มันน้อยโพด ข้างหมากแตงจะสิเอายังใหญ่เฮ้ย
แต่ข้อยอยากเอาไม้ไปเฮ็ดเสามันดึงมันสิ
เอาไม้ไปเฮ็ดเสาแม่นบ่
นี่ปลาโทเน่นี่ไม้หนามอันนี้
โอ้ย ไม้หนามนี่มันเจ็บได้ มันบ่เอามันก็ยามันเจ็บ หาลักตัดไม้เขา <laughs> ตัดไม้ก็ตัดไม้ บ่ได้ไม้แข็งดอกพี่น้อง ไม้อันนี้ ไม้ธรรมดา ใช้ได้จักลำละ เพราะเฮาบ่มีไม้พี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องหาลักตัดไม้เขา ได้สามลำ เฮ็ดข้างหมากแตง ไป อวย
สบายดี
ไปแล้วทุกคน หัวหยุ่งหัวยองท้องปุ้ง